สวัสดีครับ ผมโรจน์จาก Mirage ครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูนี่ครับ รถ Lexus นะครับ LX 570S ครับ SuperLuxury Car เลยครับคันนี้ครับ คันใหญ่มากครับ เป็นรถระดับบิ๊กเลยครับ แล้วที่สำคัญนะครับลองดูนี่ครับกทรถครับ คันนี้มาจากประเทศกัมพูชาครับ เป็นคันแรกของผมว่าของไทยและกัมพูชาเลยครับ ที่มาติดระบบนี้ครับ สุดยอดมากๆครับ เดี๋ยวไปดูที่รถครับว่าคันนี้ใส่อะไรบ้าง นี่ครับผมก็เข้ามาอยู่ในรถ Lexus LX 570 คันนี้ครับ ตัวล่าสุดครับ ข้างในยังห่อพลาสติกกันแบบกันรอยอย่างดีเลยครับคันนี้นะครับ แล้วจอเขาครับอลังมากๆครับ ผมว่าจอตัวนี้น่าจะยาวถึง 15 นิ้วได้ ลองดูหน้าตาแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ แล้วเขามาทำอะไรนี่ครับ ระบบที่สุดของรถที่ทุกคันต้องมีครับ ระบบ Android ครับ คันนี้นะครับ เรากดตัวนี้ครับ ที่นี่เราทำได้ครับ กดปุ่มแมปแช่ไว้นะครับ ระบบจะเปลี่ยนมาเป็น Android ทันทีเลย นี่ครับ Android เขาเราก็เป็น Android Octa Core นะครับ ซึ่งลูกเล่นทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Navigator Google Map นะครับ อยู่บนนี้หมดนะครับ หรือว่าเราจะโยกจอยสติ๊กแบบนี้ครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ เราโยกจอยได้เลยครับ สกรีนจะเลียนแบบของเดิมเลยครับ กดเข้าไปครับ นี่ครับเป็นหน้าเมนู Android นะครับ เราสามารถกดแล้วเลื่อนได้เลยครับ เห็นไหมครับ ลูกเล่นตัวนี้ล้ำมากๆครับ ได้ทั้ง Android แล้วเป็นสกรีนเดิมเลยครับ ลูกเล่นครบหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น MX Player JOOX Google Map นะครับ ทุกอย่างมีหมดครับ แล้วที่สำคัญเขาจอใหญ่ครับ แล้วใหญ่เพียงพอครับ จอใหญ่ขนาดนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 10 นะครับ ส่วนนี้เขาก็เป็นการประมวลผลอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นกันครับว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูอันแรกก่อนเลยนะครับ อันแรกก็คือ JOOX ครับ การฟังเพลงออนไลน์นะครับ กดเข้าไปเราสามารถจะฟังเพลงออนไลน์ได้เลย ไม่ต้องมานั่งเก็บแผ่นอีกต่อไปเห็นไหมครับ
จากวันนั้นที่เธอผ่านมา
แล้วที่สำคัญคันนี้เสียงดีมากด้วย
โชคชะตาให้เราเจอกัน และเวลาพัดพาให้ฉันไปไกลจากเธอ
เห็นไหมครับ จาก JOOX แล้วนะครับ
ที่ตรงนั้นก็กลายเป็นเขาเข้ามาแทนที่คำว่าเรา
กดออกครับ นี่ครับ เราใช้จอยได้ครับ
ไม่มีแล้ว
กดออกไปครับ ไปดูลูกเล่นต่อครับ YouTube ครับ เราดูที่หน้านี้เลยครับ shortcut ที่ไฮไลท์คือ YouTube Google Map เนี่ยนะครับ มันจะมาอยู่ที่หน้าหลักของตัวนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ ตัวนี้เป็น Android Octa Core ครับ นี่ครับ YouTube นะครับ เราสามารถจะดูหนังได้เลยครับ แล้วเราสามารถจะสั่งงานด้วยเสียงได้ครับ แบบนี้นะครับ เราจะดูอะไรเราสั่งงานด้วยเสียงครับ ลองดูจอยครับ ผมขยับจอยไป โอ้สว่างนิดนึงครับ ผมสามารถสั่งงานเลยครับ The Mask Singer เห็นไหมครับมาเลยครับแล้วเราก็เลือกได้เลยครับ ไม่ต้องมานั่งสัมผัสครับเราใช้จอยสติ๊กของมันสะดวกมากๆครับ
ไลฟ์สไตล์ของคุณเป็นแบบไหน เราพร้อม plan ให้คุณ play ได้เต็มขั้นมาที่คอน
นะครับ นี่นะครับ แล้วขณะนี้นะครับเราก็ใช้ Hotspot จากมือถือผมนะครับ ในการส่งเข้าไปนี่ครับคือการดู YouTube
เมื่อหน้ากากหมีแพนด้าและหน้ากากดอกหญ้าต้องโชว์พลังเสียงเพื่อชิงตำแหน่งแชมป์ของกรุ๊ปบี
นะครับ โอเคจาก YouTube แล้วนะครับ เราสามารถกดปุ๊บกลับ Home ได้เลยครับ แบบนี้ครับ
เมื่อหน้ากากหมีแพนด้าและหน้ากากดอกหญ้าต้องโชว์พลังเสียงเพื่อชิงตำแหน่งแชมป์ของกรุ๊ป
กลับไปที่ Home ครับ เรามาดูลูกเล่นต่อครับอีกอันหนึ่งครับ MX Player นะครับสะดวกมากครับผมกดแล้วเลื่อนได้เลยแบบนี้ครับ แล้วเราก็มาดูต่อครับ การดูไฟล์หนังทุกชนิดครับที่ เป็นทั้ง MKV MP4 ทั้งหลายนะครับสามารถดูได้เลยครับ
Girls' Generation.
นี่ครับ นี่ครับ ดูหนังทุกชนิดได้เลย โอเคจากนี้แล้วนะครับเราก็ไปดูต่อครับ อันสุดท้ายครับที่ผมอยากแนะนำมากเลยครับคือ Google Map ครับอันนี้ไฮไลท์จริงๆนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะรถคันนี้เนี่ยสนใจมากคือแผนที่ครับ เพราะว่าเขาไม่มีแผนที่มานะครับ การเดินทางเนี่ยโดยใช้ Google Map เนี่ยนะครับได้ทั่วโลกครับ นะครับตัวนี้ครับเรามาดูครับ เราสั่งงานด้วยเสียงนะครับ นี่ครับ สยามพารากอน เห็นไหมครับ จะไปเที่ยวสยามพารากอนก็มาเลย นะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็กดนำทางเลยครับ นำทางครับ เราก็รู้ว่าสยามพารากอนจากที่นี่ไปนะครับตอนนี้รถติดแน่นอนครับ34นาทีสีแดงเลยครับ นะครับเราก็จะคำนวณเส้นทางต่างๆในการไปได้เลยว่าไปทางไหนสะดวกที่สุดครับอันนี้ผมชอบมากรถติดๆบ้านเราเนี่ยจำเป็นจริงครับกับ Google Map นะครับอันนี้คือลูกเล่นหลักๆนะครับของระบบคันนี้นะครับแล้วดูภายในครับความล้ำๆ แบบนี้เลยครับแล้วที่สำคัญนะครับผมให้ดูครับคันนี้เนี่ย สำหรับผู้บริหารที่อยู่ด้านหลังครับ เรายังมีจอ นะครับ มีเมาส์ไร้สายตัวนี้นะครับ ในการ control ได้อีกนะครับ ในนี้อาจจะมืดนิดนึงครับ เดี๋ยวเราให้ดู นี่ครับ ลองดูนะครับ ใช้การเลื่อนแบบนี้ได้เลยครับ กดสัมผัสเห็นไหมฮะเพื่อถอยออก นะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถ control ด้วยตัวเมาส์นี้เลยครับ ไป YouTube ไป Google Map เราเลือกได้ครับ แต่นี่ผม มือหนึ่งถ่ายรูปด้วยมือหนึ่งนี่ด้วยอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่สำหรับคนที่นั่งข้างหลัง happy แน่นอนครับ ใช้เมาส์ไร้สายในการ control เลย ไป YouTube ได้เลยแบบนี้ครับ นี่ครับ มีให้ด้วยนะครับในระบบคันนี้ นะครับ
บี
นอกจากนี้แล้วนะครับ เรายังมีระบบกล้องบันทึกหน้าหลังด้วยนะครับ ตัวนี้ไฮไลท์แล้วคนชอบมากจริงครับตัวนี้
หมีแพนด้าหรือดอกหญ้า
นะครับ โอเค แล้ววันนี้นะครับ เราก็ขอ present นะครับ ระบบของ Lexus 570 กับระบบ Android Octa Core นะครับเพียงเท่านี้นะครับ
ดอก หญ้าหรือหมีแพนด้า
ใครที่สนใจครับระบบงานแบบนี้ครับขอเชิญได้นะครับที่ MIRAGE AUDIO นะครับ เราสร้างความสุขในขณะขับขี่ครับ ด้วยสโลแกน Happiness on Road ครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ โอเคครับ วันนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ